นะคะ นะเพราะว่าไม่งั้นพอถ้ารถเข็นมาเต็ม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 อยู่บางท่านไปนะคะ แต่ไม่นานค่ะ <laughs> นะคะตอนนี้เราเริ่มแล้วจริงๆไม่ไหวใช่ไหมคะ ไม่ใช่ญาติรอไม่ไหวนะคะ
จ้า7โรคหลักนะจ๊ะ เรียนแขนเลยนะจ๊ะ ไม่รู้6โรคหลักหรือ7คุณลุงอย่าเกร็งแขนนะคะทำแขนตามสบายนะคะ
หมอชาไม่อยู่กำลังส่งไปในไลน์วัคซีนหมออ้วนแต่ว่าพี่ส่งไปในไลน์วัคซีนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
สังเกต
30 นาที
สังเกตนะคะ
เข็มแรกนะคะ เรียบร้อยแล้วสังเกตอาการ30 นาทีนะคะ
ตรงเลยครับแต่เยี่ยมเยี่ยมตรงขนาดเลยนั่งขนาด
ขอบคุณค่ะ
เจ็บไม่เจ็บ
ลูกแล้ว
ไม่นะตาผมกลับ หายลุงหา
เยอะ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 ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใครก็ไม่อยากให้ติดหรอกแต่ว่าไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
จะไป ได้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  โอเคโอเค อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อยขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยว แม่จะหลักเราลุกขึ้นมาเลยแม่จะหลัก
65ค่ะ17ไม่ได้เข้าบัตรคิวสีเหลืองมาเลยค่ะมาเลยค่ะ ตอนนี้เรียกถึงคิว70นะคะ เขียนไว้9โมงรู้ไหมคะ 9.00 ลุกขึ้นมาเลยค่ะกับ
ที่สอง
เดี๋ยวนั่งเลยครับนั่งรอเลย นั่งเลยครับป้าเลือกแขนเลย งานต้องชื่อเลยครับ
นิดนึงมา ไม่กลัวนะ
ลุงเขียนลุงเขียน
ฉีดวัคซีนแล้วนะคะจะมีเอกสารใบยาวๆนะคะ คราวหน้าจะเป็นวันที่ 17 กันยายนนะคะก็จะเริ่ม 9 โมงถึงเที่ยง ถึง 11:30 เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เอกสารใบสั้นที่ให้กลับไปนะคะจะมีวันนัดแล้วก็
ด้วยนะคะ ไม่ไหวนะ
คิวลอยมาเลย
ไม่ได้